สวัสดีค่ะ ทุกคน Guten Tag ค่ะ วันนี้เราก็ได้แอปเปิลมาถุงหนึ่งนะคะ เราก็จะนำมาล้างทำความสะอาดค่ะ แอปเปิลนั้นเราก็จะใช้ประมาณเจ็ดลูกนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ อ๋อลืมบอกไปค่ะ วันนี้จะพามาทำเค้กแอปเปิลนะคะ มาทำดูทำทานดูค่ะว่าจะอร่อยไหมนะคะ เราก็จะหั่นแอปเปิลนะคะเป็นชิ้นๆค่ะ ขนาดพอดีนะคะ หั่นทำไมใช่ไหมคะ เพราะว่าเค้กแอปเปิลก็ต้องใช้แอปเปิลค่ะ เพราะแอปเปิลนั้นเป็นนางเอกของเรื่องวันนี้นะคะ เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมแอปเปิลไว้ใช้โรยนะคะ เราก็จะมาเตรียมเนยค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนิดนึง แล้วก็จะมีนมนะคะ นมที่เราใช้ชงกาแฟหรือนมสดนั่นเองค่ะ เราจะทำขนมเค้กแอปเปิลแบบนุ่มนะคะ ไม่ใช่แบบแข็งค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วตามด้วยแป้งนะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผงฟูนิดนึงนะคะ ส่วนผสมนี้ ขั้นตอนนี้เราอย่าตีแป้งนานค่ะ ตีแป้งให้ส่วนผสมเข้ากัน เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าเราตีแป้งนาน แป้งที่เราจะใช้ทำขนมเค้กนั้นจะหยาบค่ะ ส่วนผสมนี้เราจะใช้รองตูดเค้กขนมแอปเปิลนะคะ พอเราตีเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปทาที่ก้นถาดขนมนะคะ หรือก้นถาดขนมเค้กค่ะ หลังจากที่เราทาเรียบร้อยแล้ว ลืมไปค่ะ เรามี butter วานิลานะคะ เพิ่มความหอมของเค้กแอปเปิลค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แต่อย่าใส่เยอะนะคะ เราก็จะโรยด้วยแอปเปิลที่เราหั่นทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ โรยลงไปให้หมดเลยนะคะ ให้เต็มเลยค่ะ ให้ทั่วบริเวณนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราโรยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมต้มนมสดไว้รอค่ะ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ พอนมเริ่มเดือดหรือเริ่มร้อนเราก็จะใส่ผงพุดดิ้งค่ะ ที่เห็นเหลืองๆก็จะเป็นผงพุดดิ้งนะคะ ที่เราเติมวานิลาลงไปค่ะ เพิ่มความหอมของพุดดิ้งค่ะ เราก็จะคนๆนะคะ ให้ผงพุดดิ้งกับนมสดนั้นผสมเข้ากัน เพื่อเพิ่มความเหนียวนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นผงพุดดิ้งหรือที่เราเตรียมไว้มันจะไหม้นะคะ เพราะว่าผงพุดดิ้งเราทำทำไมเราจะใช้โรยที่หน้าของแอปเปิลนะคะ แต่ขั้นตอนก่อนที่เราจะโรยเราต้องพักให้เย็นนิดนึงนะคะ หรือพักไว้ประมาณ ห้า นาทีก็ได้ค่ะ เพื่อให้คลายความร้อนออกค่ะ เห็นไหมคะ เราต้องคนๆตลอดค่ะ ห้ามปล่อยไว้นะคะ ไม่งั้นตูด ตูดของหม้อจะไหม้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาราดหน้าแอปเปิลเลยค่ะ ที่เราโรยหน้าไว้เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะใช้ช้อนนะคะ กวดผงพุดดิ้งออกให้หมดนะคะ เราก็จะมีมีดนะคะ ปาดหน้าเค้กขนมปังค่ะ สำหรับทำเค้กค่ะ เราก็จะปาดปาดหน้าเค้กนะคะ ปาดข้างตรงกลางและก็ตรงมุมค่ะ ให้เสมอกันค่ะ เพราะว่าเราจะโรยด้วยผงแป้งอีกทีนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงาม สวยงามให้กับหน้าเค้กขนมแอปเปิลค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การทำขนมเค้กเราต้องตวงส่วนผสมของน้ำตาลแป้งให้เท่ากันค่ะ ถ้าส่วนผสมที่เราทำไม่เกินไปหรือมากจนเกินไปเค้กของเราก็จะแข็งหรือว่าจะรับประทานไม่ได้นั่นเองนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะมาเตรียมผงโรยหน้านะคะ หรือเป็นแป้งโรยหน้าขนมสำหรับขนมนะคะ ขนมเค้กแอปเปิลนั่นเอง หลังจากขั้นตอนนี้นะคะ ที่เราใช้ผงแป้งโรยแล้ว เราก็นำไปอบได้เลยค่ะ การอบของเราเราก็จะใช้ไฟไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ และใช้เวลาอบประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ โรยให้ทั่วเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความสวยงามของหน้าเค้กแอปเปิลค่ะ เค้กของเราก็ทำแบบไม่หวานมากนะคะ ไว้สำหรับทานคู่กับกาแฟ
So, und das jetzt.
ตอนเย็นหรือตอนเช้านะคะ นี่ค่ะ ครบหนึ่งชั่วโมงหน้าตาของเค้กแอปเปิลค่ะ ออกมาสวยงามมากค่ะ แต่ยังไม่เรียบร้อย เราก็โรยด้วยผงน้ำตาลค่ะ ที่เป็นขาวๆก็จะเป็นผงน้ำผงแป้งน้ำตาล โรยลงไปเลยค่ะ ให้ทั่วหน้าเค้กนะคะ โรยเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้แล้วค่ะ ขนมเค้กแอปเปิลนะคะ ทำรับประทานเองอร่อยมากค่ะ ไม่หวานมากนะคะ ถ้าเราซื้อมารับประทาน รสชาติมันก็จะหวานมากเลยค่ะ สำหรับเราก็ไม่ค่อยชอบกินเค้กที่มีรสชาติหวานมากค่ะ หวานกำลังพอดี ก็โอเคแล้วค่ะ แอปเปิลก็สดๆเลยค่ะ เรามาหั่นทำความสะอาด เดี๋ยวเราก็อบค่ะ วันนี้เราทำเค้กแอปเปิลสำเร็จแล้วค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ พอดีเลยค่ะ เราจะทานคู่กับกาแฟตอนเย็นๆค่ะ เราก็จะหั่นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ เราก็จะตัดไปเลยค่ะ สามชิ้นค่ะ แบ่งให้เพื่อนของสามีด้วยชิ้นหนึ่งนะคะ ทานคู่กับกาแฟตอนเย็นๆค่ะ อร่อยมากๆนะคะ ทำเสร็จนะคะ เราก็จะพักไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เพื่อให้เค้กที่เราอบนั้นเซตตัวหรือเย็นนั่นเองนะคะ แล้วเราค่อยมารับประทานค่ะ นี่ค่ะ เค้กแอปเปิ้ลมันก็จะลื่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราใส่จานแก้วนะคะ วันนี้ก็จบกับการทำเค้กขนมแอปเปิลนะคะ มารับประทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ชิมเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ